สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาบักนาวมาให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณเลขจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เพิ่นเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่การันตีว่ามันสิเข้าทุกงวดนะคะพี่น้องค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็หลุดมาสองงวดแล้ว หลุดก็คือหลุด เข้าก็คือเข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ เพื่อนๆ ก็ว่าสิบ่ลงให้ เพิ่นให้ช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าสิบ่ลงให้ เพื่อนๆ ก็ถ้า เลขที่เพิ่นให้มางวดนี้ก็สิมี 47 57 37 แล้วก็ 38 ตัวแถมมานำค่ะพี่น้องค่ะ 04 04 นี่มันก็สิ คือสิซื้อบ่ได้แล้วล่ะ เป็นเลขดังเลขอั้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันไปตรงกับเลขอาจารย์ดังๆ เพิ่นค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านจ้ะพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เข้าบ่เข้าก็บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งให้เมื่อคืนก็มาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งตอนเช้าเลย ซื้อทันกะ บางท่านบางหม่องก็อาจสิซื้อบ่ทัน บางหม่องอาจสิซื้อทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขที่เพิ่นให้มานี่ก็บ่ค่อยดังปานใดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ชนกับเลขอาจารย์ดังๆ เนาะ มันก็อาจสิเข้าก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิจารณาซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ คันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เลขบ่ชนกับเลขคำนวณยายวันนำค่ะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณยายวันได้ 2 กับ 0 ก็สิจับเป็น 68 62 60 ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 64 42 842 ก็ได้เด้อค่ะ สำหรับเลขยายวันนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เขาบอกว่า 6 สิมา ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือบ่มา อันนี้เป็นเลขคำนวณ คำนวณในสูตรนี้ลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ใช้ได้ตลอดชีพ เลขวิ่งสองตัวนี้มาได้หนึ่งตัว เลข 0 นี่มันก็ชนกันหลายสำนักมากเลย แต่ว่าเลขคำนวณที่ยายวันเฮ็ดให้ก็จับสองตัวนะคือ 9009 ลงให้ตั้งแต่คลิปแรกๆ เลย ผู้ใดเห็นก็อาจจะซื้อทันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนมันอั้น ถ้ามันซื้อบ่ได้ก็ซื้อ 2662 นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลขผู้ใหญ่ใจดีก่อนสิจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจบคลิปเฮาก็มาชมผลหมากรากไม้ในฮั้วในสวนเฮาก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บักหุ่งเลยนี่ใกล้สิเหิมแล้ว ผู้ใดสิตำก็มาเก็บไปตำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ